หมานคักอุ้ย อุ้ยจนจะเฒ่าแล้วแหม่สองดอก
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ป่าเหมือนเดิม ป่าดอกเจียวครับ วันนี้ก็มา
วันนี้มากับหลานด้วยสี่คน
สี่คน
มาถึงก็หมานเลยค่ะทุกคน
มาถึงมาแล้วครับ
บ่าวตีคนเจอนะ
อืม สองดอกติดเลย
นู่นดอกนู้น แล้วก็ดอกนี้
เงินแล้วเงินแล้ว
อ้าวหมาน เข้ามากับหมานเลยค่ะทุกคนค่ะ
อืม กำลังเซฟ
โอ้หมานค่ะ สอง มึงเจอกี่ดอก <laughs> ไปค่ะทุกคนไปต่อนู่น
อืม
ทางนู้นเขาได้แล้วดอกหนึ่ง
เอาเออใส่ถุงเท้าดีกว่าวะ
อีกดอกนึงแล้วค่ะอันนี้พ่อเองด้วยค่ะ ไม่ใช่ของบ่าวตีนะ ของสาวสุเด้อนี่ มือนี้เอาเสียมมาค่ะ โอ้ยงามค่ะพี่น้องบึง สวยงาม อีกหนึ่งดอกจ้า งามค่ะ ชีดิน สวยอยู่เด้อแห้งไปน้อยนึง นี่ ดีใจ อืม อีหลีอีหลอกระเด้ากระเดี้ย เบิ่งนี่ หมานคักอุ้ย อุ้ยจนจะเฒ่าแล้วแหม่สองดอก โอ้ย ทุกคน ดูอุ้ยงาม งามปาดดู สวยสวยสวย อือสองดอกนี่ชนะไอตีเลยอ่ะ โอ้โห ชนะชนะ จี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 กิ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  คุณนี่ มด ขอมดออกก่อน เขาเป็นคนเห็นดอกนี้ ดอกยังสวยอ่ะ โอ้แม่เจ้า นั่นเห็นไหมพอเขาได้ปุ๊บมันก็เริ่มมาใกล้เขาแล้ว จริง พอเขาได้ปุ๊บมันเริ่มมาใกล้เขาปั๊บ โอ้ย เฮ้ยอะไร <laughs> เองอ่ะ ตี ตีดูครั้งนี้ <laughs> วันนี้เขาได้แต่ดอกสวยๆว่ะ ไปค่ะทุกคนไปต่อ นู่น เจออีกแล้วฟ้า มันไม่มีคนเห็นเพราะว่ามันบังเนี่ย มันเกิดแบบนี้ก็ไม่มีใครเห็นหรอก แต่สาวสุเห็นค่ะ คนอื่นบ่เห็นแต่ว่าสาวสุเห็นค่ะ นี่ แฮ่ ไปต่ออีกดอกนึง กำลังโผล่ อุ้ยเกือบขาดไหม นี่ดอกนี้งามคัก จนเหี่ยวเบิดล่ะ นี่ พอได้อยู่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเนี่ย ไม่รู้อะไรแทะกิน นี่ค่ะ โอ้ งามหลาย ไปต่อแล้วค่ะ นึงค่ะ กำลังสิโผล่ รับมือเดียวไหม โอ้ นี่ค่ะ สองดอกแล้วนี่ กำลังขึ้น โอ้ยดอกนี่คืองามแท้ โอ้ งามหลาย แล้วก็มาเจออีกดอกนึงค่ะ โอ้พี่น้อง อยู่ศอกใหม่ ดินก็แข็งแข็งพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขี้ดินเนี้ย เหี่ยวเบิดล่ะ ดอกนี้ก็งาม มันออกอยู่ข้างทางด้วยค่ะ อืมซับแล้วมั้ง หมดมันคือมักเจาะฮะ นี่ค่ะ หมดกระเจาะดีดีของแบบนี้เนาะ มันก็หมานไผหมานมันด้วยค่ะ มันไม่ใช่ว่าจะเดินเจอกันทุกคนนะ มันก็แล้วแต่ดวงอุ้ยเล็ดลอดสายตาข้าเจ้าได้จังไดสามดอกพี่น้อง โอ้โห อืมอืม งามค่ะ อืม อีกดอกนึงค่ะ อืม สามดอก โอ้โห อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยงามคักเนาะ ฟ้าสวยเนาะดอกเนี้ย เหมือนมันกำลังจะ เพิ่งเกิดอะ